วันนี้เรามาแจกพิกัดร้านชาบูย่านราชพฤกษ์ที่มีกุ้งแกะกุ้งดองไม่อั้นค่ะเพื่อนๆ นอกจากกุ้งแล้วอย่างอื่นร้านเขาก็มีมาให้แบบเน้นๆ จัดหนักจัดเต็มสุดๆค่ะเพื่อนๆ เราชอบโซนน้ำจิ้มเขามากเลยนะคะ เขามีน้ำจิ้มให้เลือกหลากหลายมากๆ อีกอย่างที่หลากหลายไม่แพ้กันเลยนะคะเพื่อนๆ คือเมนูของทานเล่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขนมจีบกุ้งขนมจีบหมูซาลาเปาไส้หวานไส้เค็มมาครบสุดๆค่ะ เมนูของทอดเขาก็จัดมาแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ เครื่องดื่มก็มีให้ทานหลากหลายสุดๆ ร้านนี้สามารถเลือกน้ำซุปได้ถึง 3 ช่องด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ในเมื่อเขามีเมนูกุ้งแกะไม่อั้นเราก็สั่งมาจัดหนักจัดเต็มไปเลยค่ะ กุ้งลวกราดน้ำจิ้มสุกี้ฉ่ำๆแบบนี้คือฟินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ กุ้งลวกเนื้อหวานกรุบกรอบโอ้ยเพื่อนๆเมนูหมูของเขาก็โอเคเลยนะคะเพื่อนๆใช้ได้เลยสไลด์มาไม่หนาไม่บางจนเกินไป
เม
ลวกแล้วจิ้มกับน้ำจิ้มงาฉ่ำๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็อ้ามเข้าไปคำโตๆแบบนี้คือที่ค่ะละลายในปากโอ้โหจุยซี่ชุ่มฉ่ำสุดๆเลยค่ะ และนี่เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราชอบมากเลยนะคะ เกี๊ยวกุ้งค่ะ แล้วเขาก็มีเมนูย่างให้ด้วยนะเขาดองมาหวานเค็มกำลังดีสดเนื้อหนึบกรุบกรอบดีมากๆค่ะเพื่อนๆก่อนกินแล้วก็ราดน้ำจิ้มไปฉ่ำๆแบบนี้เลย
กุ้งดอง
แล้วก็อ้าม กุ้งตัวไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ขอบอกว่าฟินมากๆค่ะกับกุ้งดองร้านนี้ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดจี๊ดจ๊าดสะใจสุดๆไปเลยค่ะนอกจากของคาวแล้วร้านเขายังมีของหวานให้เลือกหลากหลายมากๆเลยค่ะ
นอก
ไม่ว่าจะเป็นไอติมน้ำแข็งใสผลไม้ ร้านเขาอยู่แถวราชพฤกษ์นะคะ ชื่อร้าน The Best ชาบูค่ะ อยู่ใกล้ๆกับทางไป 345 นะคะ ใครสนใจก็ลอง search แล้วมากันนะ